เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ท่ามกลางธรรมชาติแสนสวยงาม ตองตอง มังกรน้อยตัวสีเขียว กำลังนั่งเฝ้ารอดูอะไรบางอย่าง ด้วยความตื่นเต้น ไข่มังกร ใบน้อยกำลังแตกออกช้าๆ มีรอยร้าวบนเปลือกไข่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น จมูกเล็กๆโผล่ออกมาจากรอยร้าว จมูกของน้องโผล่แล้ว หูเล็กๆของน้องมีสองหู ดวงตากลมแป๋วของน้องมีสองดวง ปากเล็กๆสีชมพูของน้อง มีหนึ่งปาก ว้าว บนหลังของน้อง มีจุดสีชมพูเข้มด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห มีห้าจุด ตองตองพูดด้วยเสียงอันดัง ทุกครั้งที่อวัยวะของน้องโผล่ออกมาจากเปลือกไข่ จนกระทั่ง น้องมังกรน้อยสีชมพูหลุดออกมาจากเปลือกไข่ทั้งตัว ตองตอง มองดูน้องอย่างรักใคร่ น้องรัก ดวงตาของน้องกลมโตเหมือนลูกปิงปองเลย เอาละ พี่จะให้ชื่อน้องปิงปองแล้วกันนะ น้องมังกรน้อยสีชมพู ยิ้มหวานให้ตองตอง ทั้งคู่โอบกอดกันอย่างรักใคร่ สองพี่น้องมังกรน้อย นั่งคุยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ลมพัดเย็นสบาย น้องปิงปองต้องเป็นเด็กดีนะ เชื่อฟังพี่ แล้วไม่ควรไปเล่นในที่ที่อันตราย เราเป็นมังกร เราต้องมีจิตใจที่ดี ควรช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส ตองตองสอนน้องด้วยความเป็นห่วง
จ้าพี่ตองตอง ปิงปองจะเป็นเด็กดี
เมื่อลมพัดแรง มีลูกแอปเปิลสีแดงหล่นมาจากต้น ปิงปองยิ้มด้วยความอยากได้ เดี๋ยวพี่หยิบให้นะจ๊ะ ตองตองเดินไปหยิบลูกแอปเปิลมาให้น้องสาว เมื่อลมพัดแรงเพิ่มขึ้น ลูกแอปเปิลเริ่มร่วงลงมาเรื่อยๆน้องปิงปองต้องนับตามพี่นะจ๊ะ เอาละเริ่มได้ แอปเปิลสีแดงหนึ่ง
แอปเปิ้ลสีแดงหนึ่ง
แอปเปิลสีแดงสอง
แอปเปิ้ลสีแดงสอง
แอปเปิลสีแดงสาม
แอปเปิ้ลสีแดงสาม
แอปเปิลสีแดงสี่
แอปเปิ้ลสีแดงสี่
แอปเปิลสีแดงห้า
แอปเปิ้ลสีแดงห้า
แอปเปิลสีแดงหก
แอปเปิ้ลสีแดงหก
แอปเปิลสีแดงเจ็ด
แอปเปิ้ลสีแดงเจ็ด
แอปเปิลสีแดงแปด
แอปเปิ้ลสีแดงแปด
แอปเปิลสีแดงเก้า
แอปเปิ้ลสีแดงเก้า
แอปเปิลสีแดงสิบ
แอปเปิ้ลสีแดงสิบ
ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความสุข ในขณะนั้นมีแอปเปิลสีเขียวร่วงลงมาบ้าง ทั้งคู่จึงช่วยกันนับใหม่ แอปเปิลสีเขียวหนึ่ง
แอปเปิ้ลสีเขียวหนึ่ง
แอปเปิลสีเขียวสอง
แอปเปิ้ลสีเขียวสอง
แอปเปิลสีเขียวสาม
แอปเปิ้ลสีเขียวสาม
แอปเปิลสีเขียวสี่
แอปเปิ้ลสีเขียวสี่
แอปเปิลสีเขียวห้า
แอปเปิ้ลสีเขียวห้า
แอปเปิลสีเขียวหก
แอปเปิ้ลสีเขียวหก
แอปเปิลสีเขียวเจ็ด
แอปเปิ้ลสีเขียวเจ็ด
แอปเปิลสีเขียวแปด
แอปเปิ้ลสีเขียวแปด
แอปแอปแอปอ้าว หมดแล้ว ตองตองผิดหวังที่นับไม่ถึงสิบเอาละน้องปิงปอง นับแอปเปิลเบื่อแล้ว เรามาฝึกเต้นรำกันดีกว่า
ตกลงจ้ะ
ทั้งคู่ฝึกเต้นรำกันตามจังหวะ
นับหนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งสองสามสี่นับห้าหกเจ็ดแปดนับห้าหกเจ็ดแปดเอ้านับหนึ่งสองสามสี่นับหนึ่งสองสามสี่นับห้าหกเจ็ดแปดนับห้าหกเจ็ดแปด
ตองตอง ทำท่าทางยกเท้าตามจังหวะของการนับโดยมีน้องมังกรน้อยสีชมพูทำตามอย่างว่าง่าย และสนุกสนาน
เอาละนับหนึ่งสอง สามสี่นับห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสิบ
ตองตองโค้งคำนับอย่างสง่างามทั้งคู่เดินกลับบ้านอย่างมีความสุข